สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาแนะนำกระเป๋าตังค์นะคะ ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ใบนี้สีน้ำตาลนะคะ เป็นงานมือทั้งใบเลยนะคะ เราเย็บขอบด้วยเชือกเทียนนะคะ ใบนี้เย็บขอบด้วยเชือกเทียน เป็นหนังนิ่มนะคะ เป็นหนังนิ่มทั้งใบเลยนะคะ ส่วนซับด้านในเราก็ใช้หนังนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แต่ว่าลืมเอาโทรศัพท์มาลองให้ดูค่ะ นะคะ ความสูงตรงนี้นะคะ ความยาวตรงนี้จะอยู่ประมาณ18 เซนนะคะ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ 10 เซนนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าความยาวโดยรวมนะคะ ความยาวโดยรวมนี้จะอยู่ประมาณ 20.5 เซนนะคะ คือ 20 เซนครึ่งนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านในก็ใส่บัตรได้8ใบนะคะ ด้านในใส่บัตรได้8ใบ ช่องกลางนี้เราก็สามารถใส่ตังได้ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มีซิปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เรามีซิปให้ด้วย นี่ ก็สามารถใส่ของได้อีกนะคะ ด้านใน ตรงนี้จะมีซิป มีซิปล็อกอย่างนี้นะคะ ก็มี หูหิ้วนะคะ ตรงนี้เอาไว้หิ้วได้ ก็ตรงนี้ก็ถอดออกได้นะคะ เราไม่ชอบก็ถอดออกได้ มีซิปจับ ก็มีช่องใส่โทรศัพท์ นี่ เป็นหนังนิ่มนะคะ ใช้หนัง นิ่มทั้งใบเลยนะคะ เย็บขอบด้วยเชือกเทียน ถ้าเพื่อนๆสนใจกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0800657827 ได้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดก่อนได้ค่ะ หรือจะทักเฟซ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ชื่อเฟซนะคะ อรพินพันแก้ว แล้วก็ขวัญเครื่องหนังนะคะ ส่วนไลน์นะคะ ID ไลน์มีอยู่2เบอร์นะคะ ก็ มีเบอร์ 123456 อรพินนะคะ อีกเบอร์หนึ่งก็ 12345 อรพินนะคะ อาจจะพูดสลับกลับกันนิดนึงนะคะ ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่เก่ง รีวิวไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า งานกระเป๋าหรือว่าเข็มขัดเนี่ยรับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ